ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดูรถซูเปอร์ เอส ยู วี นะคะ เอส ยู วี ตัวท็อปสุดของ Legender เลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำความรู้จักคันนี้กันนะคะ ค่อยๆไปกันทีละจุดนะคะสำหรับใครที่ตามหาอยู่จะบอกว่าคันนี้ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนมากๆนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ คันนี้นะคะก็เป็นตัว GR Sport นะคะ สองจุดแปด นะคะ รถหลังคาดำนะคะ ลายเส้นสีดำนะคะ พร้อมโลโก้ จี อาร์ ให้รอบคันเลยค่ะ สำหรับกระจังหน้าของเขานี่เลยนะคะ ลายเส้นสีดำนะคะ ตัดกับตัวรถสีแดงนะคะ เพิ่มความสปอร์ต luxury ขึ้นมากๆเลยนะคะ ชุดไฟหน้า แอล อี ดี ค่ะ ไฟตัดหมอกให้ครบชุดเลย เซ็นเซอร์ กล้อง สามร้อยสิบ องศามาให้ด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันด้านข้างกันบ้างค่ะ คันนี้นะคะก็จะได้รถนะคะหลังคา Black Top ค่ะ ได้ล้อเดิมศูนย์นะคะ เป็นล้อที่แบบดีไซน์มานะคะ ให้คันนี้ได้ดูแบบ โอ้โห ดูดิ ชุดแต่ง จี อาร์ ด้านในทุกคน อย่างหล่อเลยนะคะ ช่วงล่างก็ดี ภายในก็ออปชั่นจัดเต็มทุกคนนะคะ มีอะไรบ้างคันนี้ที่ติไม่มีเลยนะคะ ยางคุณภาพดีปีใหม่นะคะ เป็นยางดันลอปค่ะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ นี่กุญแจอยู่นี้แล้วนะ เดี๋ยวพลอยทำให้ดูนะคะ อ่ะ เวลาเราล็อกนะคะ unlock ก็เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ กระจกก็จะพับแบบนี้ให้ กล้อง สามร้อยสิบ องศาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถค่ะ นี่กันสาดยังมีโลโก้ จี อาร์ ให้ด้วยอ่ะ คือชุดแต่งสวยมากๆนะคะ ดูกันที่มุมนี้บ้าง นี่นะคะ รถหลังคา Black Top นี่เป็นอะไรที่แบบโดนใจจริงๆ ทุกคนว่าไหม นี่ค่ะ โลโก้ จี อาร์ Sport อีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ ที่กุญแจก็มีด้วยเช่นกันนะ นี่นะคะ บอกเลยครบชุดนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังอีกนะคะ กล้องด้านหลังก็มีมาให้ด้วย ไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ มุมอาจจะไม่สวยแต่รถสวยนะคะ ให้อภัยพลอยด้วย <laughs> นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เราสามารถเปิดท้ายนะคะ ระบบไฟฟ้านะคะ จากกุญแจได้นะคะ กดแช่ก็เปิดได้เลยนะคะ มีอีกทางหนึ่งคือ คลิก Activate นะคะ สามารถคลิกได้เลย คลิกตีดนะคะ ตีดปุ๊บนะคะ ประตูท้ายก็ปิดแบบนี้เลย สะดวกไหมคะ ใช้รถคันใหญ่ที่สะดวกนะคะ ให้ความสปอร์ต luxury แบบนี้นะ จี อาร์ นะคะ ทำถึง ทำถึงมากๆ เอาอยู่สุดๆเลยนะคะ หรืออีกทางหนึ่งนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้กุญแจนะคะ แตะปุ่มยาง ประตูท้ายก็เปิดขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ มีหลายวิธีมาก นี่ค่ะสำหรับภายในนะคะก็จะได้ที่นั่งเบาะหนังสีดำนะคะลายเส้นสีแดงทั้ง เจ็ด ที่นั่งเลยนะคะ รถคัดคุณภาพมาให้นะคะน็อตทุกตัวเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะคะเบาะนะคะสามารถพับและแขวนขึ้นได้นะคะตามสไตล์ของ Fortuner เลย ใครพร้อมแล้วนะคะสำหรับด้านในป่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านในที่นั่งของผู้โดยสารนะคะ เปิดมาปุ๊บอันดับแรกที่สัมผัสได้คือ กลิ่นค่ะ หอมมาก <laughs> หอมรถใหม่สุดๆเลยทุกคนนะคะ ให้ดูว่าเขาก็จะมีชุดเบาะนะคะ สวยๆ เป็นเบาะหนังสลับ Alcantara ที่พักแขนวางแก้วนะคะ ด้านบนมีปุ่มกดไฟนะคะ ปรับแรงลมได้นะคะ ช่องเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี ไม่ค่ะ เป็น Type C ให้นะคะ ทุกคนเป็น Type C ให้แล้วนะคะ อัปเกรดแล้ว นี่นะคะ มี power outlet ให้ตรงนี้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จี อาร์ นะคะ ที่นั่งคนขับจะเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะมาขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนขึ้นไปให้ดูก่อนว่าเบาะนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแบบนี้มาให้นะคะ ชุดเบาะ จี อาร์ Sport แบบนี้มาให้ด้วย เบาะหนังลายสวยมากๆเลย อันนี้ไม่ได้รอยยับนะทุกคนนะคะ มันเป็นรอยเบาะหนัง Alcantara นั่นเองนะคะป่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ คันนี้ก็เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยๆนะคะ วิ่งไปแค่ สองหมื่น โลเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ ปุ่ม Push Start นะคะ ก็เป็นปุ่ม จี อาร์ Sport แบบนี้มาให้ด้วยค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เรามากดเหยียบเบรกกดปุ่มกันเลยดีกว่า นี่นะคะ โอ้โหนะคะ ล้ำเลิศมากนะคะ ล้ำเลิศสุดๆค่ะนะคะ ซูมเอาให้ดูกันนะคะ กดปุ่มออโต้เลยนะคะ ให้แอร์ทำงานนะคะ แอร์ปรับแยกอิสระซ้ายขวานะคะ เป็นแอร์ที่เป็นดิจิตอลแบบนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถกดปุ่มได้เลย มี wireless charge ให้ด้วยนะ นี่ค่ะ จอตรงกลางนะคะ ก็เป็นจอขนาดใหญ่เลยค่ะ นี่ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย สวยจังเลยอะ ไมล์น้อยวิ่งไป สองหมื่น โลนะคะ พร้อมชุดเครื่องเสียงลำโพงนะคะ เจ บี แอล นะคะ เป็นของ เจ บี แอล ทุกคนค่ะ นี่เลยจ้ะ ได้พวงมาลัย จี อาร์ อย่างหล่อเลยนะคะ Cruise Control Paddle Shift แน่นอนว่ามีนะคะ ดูสิ สวยสุดๆเลยอะทุกคนนะคะ Book Service ทุกอย่างติดรถมาให้แล้วนะคะ กระจกตัดแสงรบกวนออโต้นะคะ กล้องด้านหน้ามีตรงนี้มาให้นะคะ ม่านบังแดดนะคะ วัสดุแข็งแรงทนทาน มีกระจกในตัวสไลด์เปิดดูไฟได้ด้วยนะคะ นี่เลย เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่ น่าสนใจนะคะ ขับ สี่ ก็ได้ ขับ สอง ก็ได้เครื่องยนต์ สองจุดแปด Eco Mode Normal Mode Mode Sport นะคะ ปรับใช้งานการขับขี่ได้เลยค่ะ สวยสุดๆเลยนะ ถ้าใครนะคะคิดว่าคลิปนี้สวยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ หรือว่ารถคันนี้ถูกใจสุดๆนะคะ เป็นเจ้าของได้นะคะ เป็นเจ้าของได้นะคะ กับราคาพิเศษ หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านเท่านั้นประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยอะผ่อนเพียง สองหมื่น กว่าบาทนะคะ ถ้าใครนะคะ มีทุนทรัพย์พอที่จะดาวดาวได้เลย หรือจะออกแบบฟรีดาวก็ได้นะคะ เครดิตดีเรามีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยค่ะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่ภูมิใจนำเสนอค่ะ Legender จี อาร์ Sport สองจุดแปด นะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนนะ ใครที่ตามหาอยู่คุณเจอของคุ้มแล้วค่ะ ของดี อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ